สวัสดีครับ วันนี้มีเพลงมาฝากเช่นเคยนะครับ ก็ความหมายของเพลงเพลงนี้ก็จะ เปรียบเทียบให้เห็นชีวิตของคนเราเนี่ยมันเหมือนกับ ดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งมีแสงในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเองนะครับ คือดวงอาทิตย์เนี่ย มันอาจจะสวยงาม มีคุณค่าตอนที่ ขึ้นเช้าๆนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นเช้าๆจะสวยนะครับ แล้วก็ ตกลงตอนเย็นก็จะสวยนะครับ แล้วพอ มืดค่ำไปเราก็ไม่เห็นละ นะไม่เห็นความสวยงามของดวงอาทิตย์ละ แต่ว่าสำหรับ มนุษย์เราเนี่ยมันต่างจากดวงอาทิตย์ตรงที่ มันจะมีคุณค่ามีแสงในตัวเอง ซึ่งไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ มันมันมีคุณค่าอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นแล้วก็หยิบจับเอามาใช้ประโยชน์หรือเปล่านะครับ คุณค่าที่ว่านั้นก็เกิดจาก ความคิดในเชิงบวก ความคิดในทางสร้างสรรค์นะครับ ความคิดที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ มองปัญหาก็เป็นเรื่องที่ สร้างโอกาสได้นะครับ มองวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่เรามองอย่างสร้างสรรค์นะครับ คือชีวิตมันจะแย่แค่ไหนเนี่ยถ้ามอง ให้เห็นมุมด้านดีของมัน เช่น มองให้เห็นว่าปัญหามันทำให้เราได้เรียนรู้อย่างเงี้ยครับ ได้เรียนรู้ถึง วิธีแก้ไข ได้เรียนรู้ถึงสาเหตุ นะครับ แล้วก็มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยระมัดระวังนะครับ ใช้ชีวิตไม่ประมาท อันนี้ก็คือทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเป็น ทำให้คนเราเนี่ยมัน มีแสงในตัวเองขึ้นมานะครับ จากการที่เรามองด้านดีเนี่ย มีคุณค่าขึ้นมาจากการมองด้านดีนะครับ ซึ่งไม่จำกัดกาลเวลานะครับ และมันก็จะ คุ้มครองดูแลตัวเรานะครับ ให้มันมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ จากการที่ ไม่ว่ามันจะชีวิตมันจะตกมันจะแย่ยังไงนะครับ ถ้าเราเห็นด้านดีของมันนะครับ เรียนรู้ไปกับมันเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์นะครับ เราก็จะเป็นคล้ายๆดวงดาวที่มีแสงในตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป หวังพึ่งพิง ไปหาแสงที่ไหนหรือให้ใครช่วยทำให้เรามีแสงขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีคุณค่าคุณค่าความดีในตัวเองเนี่ย มากพออยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะมองเห็นไหมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ หยิบจับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเปล่านะครับ ความสามารถที่มีที่มีนะครับ บางทีเรื่องที่เป็นเรื่องวิถีชีวิตปกติธรรมดาของคนเนี่ยครับ ก็เรื่อง การกินอยู่ การใช้ชีวิต การทำมาหากินอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย บางที เราอาจจะมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันก็ไม่ธรรมดานะครับ มันก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ เขาก็นำเอาวิถีชีวิตปกติ ของแต่ละคนนั่นแหละครับมาทำ เป็นคลิปวิดีโอสร้างรายได้ก็มีเยอะแยะไปนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่จะต้องไปสรรหาอะไรที่พิเศษเลยเอาเอาความเรียบง่าย เอาความเป็นตัวตนของเรานะครับวิถีชีวิตการทำมาหากินของเราอาชีพของเราเนี่ย ก็มาใช้สร้างประโยชน์ได้นี่ก็คือการนำมาคุณค่านะครับ นำแสงในตัวเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมัน มันมีโอกาสที่จะขึ้น มากกว่าที่จะตกนะครับ ดวงตะวัน ที่ขึ้นพ้นจากขอบฟ้าส่องแสงสวยงาม ดวงตะวัน พบคำตกจากฟากฟ้าก็ไม่สวยงามอีกแล้ว มันก็เป็นดังเช่นชีวิตผู้คน ชีวิตของผู้คน มีบางคราวรุ่งเรืองเป็นดาวข้างฟ้า แต่มีบางคราวล่วงลงย่อยยับอับแสง มีขึ้นก็มีลงไม่แน่นอน เป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตคน มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ล่วงลับดับไป เป็นกฎเกณฑ์ทั่วไป ไม่ว่าอะไรต้องเปลี่ยนไป มีทั้งสุขและทุกข์คลุกเคล้ากันไป ต้องมารักษาดวงใจ อย่าให้จิตตกไปเพราะความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนคิดดีคิดบวกเอาไว้สร้างกำลังใจให้ตัวเองต่อไป เตรียมตัวให้พร้อมเข้าไว้รับความเปลี่ยนแปลง ค่ำคืนไล่แสงตะวันอย่างสดใสสวยงาม ค่ำคืนมืดมนเพียงไหน อย่างสดใสสวยงาม